Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my run this nation.
They call me a god. They call me a god.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World วันนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับน้องๆเบมอนให้ฟังกันแบบรัวๆ และเช่นเคย หากเพื่อนคนไหนที่เพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ถ้าฟังแล้วถูกจริตก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาค่ะ แอดขอพูดถึงประเด็นข่าวใหญ่ของเมื่อวานนี้ก่อนเลย เพื่อนๆฟังให้จบก่อนนะ แล้วแอดจะบอกว่าทำไมแอดถึงต้องพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ จากประเด็นข่าวใหญ่เกี่ยวกับวง ILLIT วง K-pop Gen 5 ที่พวกเรามักจะได้เห็นน้องๆตามรายการเพลงในเกาหลี ซึ่งช่วงนี้วง ILLIT เจอข่าวหลายเรื่องเลยนะคะ เริ่มจากการประกาศชื่อแฟนดอมว่าเป็นลิลลี่ และชื่อนี้ก็ดันไปละม้ายคล้ายกับชื่อแฟนดอมของรุ่นพี่ลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ชื่อแฟนดอมว่าลิลลี่เหมือนกัน จนทำให้หลายคนมองว่านี่คือการโปรโมทเพื่อเรียกร้อง engage โดยการลอกเลียนแบบชื่อแฟนดอม ซึ่งทำให้แฟนคลับของลิซ่าเอง หรือแม้แต่สื่อเองก็เขียนประณามทำให้ค่ายต้องรีบออกมาแถลงการบอกว่า ขออภัยในความผิดพลาดนี้ และจะเปลี่ยนชื่อแฟนดอมใหม่ แต่ล่าสุดความวัวไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรก เมื่อวง ILLIT โดนกล่าวหาว่าก๊อปปี้ทั้งคอนเซปต์และสไตล์ในทุกๆด้านตามวง New Jeans ไม่ว่าจะเป็นการทำผมการแต่งหน้าการแต่งกายการออกแบบท่าเต้นการถ่ายภาพและมิวสิกวิดีโอ และคนที่ออกมาพูดกล่าวหาแบบนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ แต่เป็น CEO มินฮีจิน CEO ของค่าย New Jeans ค่ะ ซึ่งเป็นค่ายในเครือเดียวกันกับวง ILLIT Oh my god พอสอ ILLIT โดนหนักมากเลยนะคะช่วงนี้ นี่ก็ทำให้นึกถึงย้อนไปตอนที่วงเบมอนของเราก็โดนแบบนี้เลยค่ะ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา แฟนคลับของวงเกาหลีหลายคน รวมถึงแฟนคลับของวงนี้ด้วย พวกนางชอบมาแซะว่าให้เบมอนสุดที่รักของฉัน และฉันก็อดทนมีตอบโต้มานานแล้วกับไอ้พวกที่ชอบชี้นิ้วด่าว่าเบมอนแนวเพลงเดียวกับ Blackpink ทำอะไรออกมาแล้วก็ทำให้นึกถึง Blackpink แต่ตอนนี้ถึงตาวงนี้บ้าง เวรกรรมทำงาน โดนด่าว่าก๊อปปี้และคนที่ว่าให้ก็ไม่ใช่แค่คนทั่วไป แต่เป็นถึงระดับ CEO ของค่ายเพลง รวมถึงสื่อหลายสำนัก หลายเจ้าก็โพสต์ประณาม ซึ่งที่แอดเอามาพูดก็เพราะว่าแฟนคลับ แอดย้ำนะว่าเฉพาะแฟนคลับไม่ได้เกี่ยวกับตัวศิลปินนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับน้องๆ member ทุกคนในวง ILLIT เลย แอดอยากจะตอบกลับเฉพาะตัวแฟนคลับของวงเท่านั้น ที่พวกนั้นชอบกดชอบว่าให้วงเบมอนของฉัน ไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย ไม่มีสปิริต จิตใจแย่เห็นแก่ตัว ไม่ชอบวงไหนก็ไม่ต้องยุ่งกับวงเขา พูดถึงแต่วงตัวเองก็พอ อยากชื่นชมแค่ไหนก็พูดไป อวยไปได้เลยแบบขั้นสุด แบบที่ฉันทำอยู่เนี่ย ที่ไม่ได้ไปพูดให้ร้ายวงอื่นเลย ไม่มีการซ้ำเติมวิจารณ์ว่าให้วงอื่นเลย มีแต่พูดอวยยศให้กับวงตัวเอง วงที่ฉันชอบ วงที่ฉันรักและติดตามเท่านั้น โดยไม่ต้องไปก้าวก่ายวงอื่น ไม่ว่าวงนั้นจะดีหรือไม่ดี เพราะมันเป็นเรื่องของวงอื่น และมันก็ไม่มีความจำเป็นที่ฉันจะต้องเอาวงอื่นมาเทียบ มาเปรียบ หรือมาเหยียบเพื่อดันให้วงฉันปัง เพราะวงฉันมันปังของมันเองอยู่แล้วค่ะ รถลดลดลดปังปึ้งจึงเองค่ะ ด้วยความสามารถของน้องๆเบมอนของฉันเองค่ะ อ่ะสำหรับตัวน้องๆเบมอนนั้น ใครจะตีกับใครเบมอนไม่สน ใครจะว่าจะมาตัดสินยังไง เบมอนก็ไม่สนโลกใครใช่หาแคร์ไม่ มุ่งมั่นตั้งใจทำแต่หน้าที่ของตน ทุกคนใช้ความสามารถเข้าสู้ มันวัดกันตรงนี้ จนตอนนี้ชีชกลายเป็นเพลงฮิตในเกาไปแล้วค่ะทุกคน เพราะล่าสุดทีมเต้น One Million Studio ของเลียคิม นักเต้นและนักออกแบบท่าเต้นชื่อดัง นางกับลูกทีมก็มาลงคลิปเต้น Sheesh Challenge ค่ะ เต้นได้ปังมากเลยค่ะพอสอเบมอนอีเก่าแล้วไม่เกินจริง แถมยังไต่ขึ้นชาร์ตเก่า และกำลังเข้าเก็บ top 10 ในทุกชาร์ตแบบรัวๆ และใช่ค่ะ ใน Flow Chart เพลงชีสก็เข้าสู่ top 10 ไปแล้วเมื่อคืนนี้ และเช้านี้ชีสก็ทำ new peak ที่ Melon Chart ได้ในอันดับที่ 14 แล้วค่ะ อ่ะ มาลุ้นกันต่อว่าชีสจะเข้าสู่ top 10 ของสวนแตงวันไหนแค่นั้นจบรอดป่ะ ชาร์ตในบ้านก็ดี ชาร์ตนอกบ้านก็ดัง ยอดบั้ม first week ใน K-pop ก็เยอะสุด ยอดวิวใน YouTube ก็แย่สุด ทะลุ 150 ล้านไปแล้ว Spotify ก็ไม่หลุด top 100 Engage Social ต่างๆ ก็นำโด่งที่สุดใน gen และเกือบข้าม gen อีกด้วย member แต่ละคนในวงของฉัน ความสามารถคุณภาพเปี่ยมล้นท่วมท้น และยังสามารถพัฒนาไปได้อีกไกล ความเสน่ห์charisma น่ามองความสดใส ที่เบมอนทุกคนมี จะหาแบบนี้ที่ไหนได้อีกกับเจ้าเจ็ดก้อนของฉัน Baby Monster อ่ะไหนๆก็พูดถึงชื่อแฟนดอมแล้วนะคะ แอดอยากรู้แล้วว่าพวกเราเบมอนสแตนจะถูกเรียกว่าอะไร แอดแอบเห็นมีคนเสนอชื่อว่า Diamond ที่มาจากคำว่า diamond แต่เพียงแค่ว่าตัดตัว D ตัวสุดท้ายออกนะคะ ก็เลิศอยู่นะว่าไม่ได้ เพราะถ้าชื่อด้อมว่า Diamond จริง ก็คือนิ่งคอตั้งเรียกไม่หันแล้วนะจ๊ะรถทั้งสวยทั้งหรูแพรวแรวยิ่งกว่า โอ้ยฉันชอบชื่อนี้ ฉันอยากได้ชื่อนี้ แค่คิดก็รู้สึกว่าตัวเอง luxu ดูเลิศขึ้นแบบ1,000,000%และเพื่อนๆล่ะชอบชื่อด้อมนี้ไหม ยังไงไปเม้นบอกน้องๆเบมอนได้ใน Weverse นะคะ และแอดขอมาส่งท้ายด้วยคอมเมนต์จากคุณป้าของน้องชิกิต้าที่ท่านได้ลง IG Story เป็นคลิปน้องชิกิต้าพร้อมเขียนแคปชั่นว่า เลื่อน TikTok เห็นคลิปนี้แล้วน้ำตาไหลเลย แคนสู้มากตั้งแต่เด็กๆแล้วอดทนมากฮึบทุกอย่างเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วไม่ชอบทำให้ใครเป็นห่วงสุขภาพแข็งแรงนะลูกทานอาหารที่มีประโยชน์มีเวลานอนรีบนอนนะคะรักรักรัก เงอเงอเงอเจ้าจิกกี้แข็งแกร่งอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆตัวแค่นี้เองแต่ใจสู้สุดๆเก่งมากๆเป็นเด็กดีจริงๆเลยค่ะแอดก็ขอให้ชิกกี้หายไวๆเหมือนกันนะคุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงมากนะคะรอเจ้าชิกกี้ของพวกเราทั้งเก่งและเข้มแข็งที่สุดเลยค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดในคลิปนี้คิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆก็เมนต์กันมาได้เลยแอบสงสารน้องๆวงไอเลดไหมที่ช่วงนี้เจอข่าวหนักๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะเหมือนกับที่เบมอนเจอมาขอเพียงให้น้องๆเข้มแข็งไว้นะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะและความชื่อแฟนดอมไดมอนด์เพื่อนๆชอบชื่อนี้เหมือนแอดไหมเพชรฉ่ำๆเพชรเปิ้งๆความเชิดคอตั้งมันมาไหมยังไงว่าเม้นมาคุยกับแอดและทีมงานเยอะๆเลยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนทุกคนเลยดูแล take care รักษาสุขภาพด้วยรักที่สุดเลยไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.